ครับก็ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นในเวลาขณะนี้ก็ ยี่สิบสามนาฬิกานะครับสี่สิบห้านาที อ่านะครับตอนนี้ช่อง หมวดฟื้นเด้อนะครับก็อยู่แถวบริเวณ นะครับ ตรงข้างๆร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับอันนี้ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวสมพรปากนะครับตอนนี้ก็ยังมี เสียงกบเสียงเขียดนะครับ ช่วงนี้ก็ ดึกๆก็เงียบนะครับ นะครับด้านหน้าก็จะเป็น นะครับองค์ปู่ปาริจิตนาคราช ช่วงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกานะครับ สี่สิบห้านาทีนะครับตอนนี้ช่องหมวดฟื้นเดอร์นะครับ ก็อยากออก นะครับตรวจตรานะครับรอบล้อมบริเวณ นะครับองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับก็เหตุการณ์ทั่วไปปกตินะครับ วันนี้ฝนฟ้านะครับไม่ตก นะครับฝนฟ้าอากาศ ท้องฟ้าก็มีเมฆ หนาทึบนะครับ นะครับท้องฟ้าปิด คาดว่าฝนอาจจะตกนะครับ เพราะว่าวันนี้ประมาณเที่ยงกว่าๆนะครับก็ฝนก็ตกลงมานะครับ ก็อยู่ระหว่างกำลัง เข้าแบบ เทคานนะครับ ศาลา หอพระนะครับศาลาหอพระ อยู่นะครับ ตัวนี้ก็ นะครับก็มีแต่เสียงเขียดนะครับ ร้องแอบแอบอัพอัพนะครับช่วงดึกๆ นี่นะครับ ด้านหน้าที่มองเห็นนะครับก็จะเป็น นะครับองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ สำหรับฝนฟ้านะครับก็ ไม่ตกนะครับช่วงนี้ สำหรับ บนท้องฟ้านะครับก็ยังมองเห็นดาว นะครับเป็นบางดวงนะครับเป็นบางดวงนะครับเราก็มองเห็น ก็จะมีเมฆ นะครับทึบนะครับ เมฆหนาทึบนะครับ อาจฝนจะตกนะครับช่วง ใกล้จะสว่าง อันนี้ก็จะเป็นร้าน นะครับร้านก๋วยเตี๋ยวสมพรปากนะครับอันนี้ก็จะเป็นร้าน ป้าคำใสร้านปู่ปาริจิตร้าน อ่า ปุ๊แม่น้องเหมียวอันนี้ก็แอนแฟมิลี่ นี่ก็จะเป็นร้านทีพีสกินนะครับ อืม อ่าแล้วก็ ออกตรวจตรานะครับ เหตุการณ์ทั่วไปปกติ อันนี้เราก็เดินมาทาง นะครับห้องน้ำห้องส้วมนะครับ นี่นะครับ ห้องน้ำห้องส้วม นะครับเราก็ออกตรวจตามาถึง ห้องน้ำห้องส้วมนะครับ นี่ก็จะเป็น โดมนะครับ โดมสำหรับ มานะครับ โดมสำหรับดอกไม้ธูปเทียนนะครับ นี่ก็บริเวณข้างองค์ปู่นะครับ บริเวณลานนะครับ นะครับลาน ลาน ด้านข้างนะครับ ลานลำนะครับ นะครับออกเดินตรวจตราแล้วนะครับก็เหตุการณ์ทั่วไปปกตินะครับวันนี้ก็ ไม่มีฝนนะครับไม่มีฝน ไม่มีลม อากาศเย็นสบายนะครับตัวนี้ อากาศเย็นสบาย อันนี้ก็จะเป็นโดมนะครับโดม หาโดมสำหรับ นะครับ โดมสำหรับ บริการ ขันหมักเบงนะครับหรือว่า นี่นะครับขันบักเบง หรือว่าบายศรีนั่นเองนะครับ แล้วก็ เครื่องสำหรับ แก้บนขอพรต่างๆนะครับ นี่นะครับเราก็จะปิดไฟละ ตรวจตาแล้วเราก็จะปิดไว้นะครับไฟ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณสวนหย่อมนะครับ สวนหย่อมนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามนะครับช่อง หมวดฟื้นเด้อเลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ